สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ เป็นข่าวครึกโครมในโลกโซเชียลกันเลยทีเดียวนะครับ FC ทุกท่าน ที่มีข่าวแม่ของเด็ก 16 นะครับ ออกมาร้องเรียนต่อสื่อ และอ้างว่าไม่ได้รับการเยียวยาใดๆ เลย จากทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ แล้วก็มีสื่อทีวีหลายช่องเลยนะครับ ที่ตีข่าวบิดเบือนข้อมูลความจริงนะครับ ถึงเหตุการณ์ดังกล่าว โดยเอารูปหน้ารถเก๋งที่ชนกับมอเตอร์ไซค์นะครับ และก็อ้างว่าเป็นรถตู้ของค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ มีหลายช่องเลยที่ออกข่าวบิดเบือนข้อมูลนะครับ FC ทุกท่าน ลูกฉันเป็นคนดีนะครับ แต่ก็ปล่อยให้ลูกนี่ออกมาแข่งรถกันกลางถนนนะครับ สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน ผู้สัญจรไปมาใช้ทางถนนหนทางนะครับ ในการเดินทาง และสร้างมลภาวะทางเสียง เสียงดังรบกวนชาวบ้าน เสียงแว้นของรถแข่งนะครับ เป็นที่รำคาญใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เด็กๆ พวกนี้ แต่พอเกิดมีอุบัติเหตุขึ้นมา ก็ร้องเรียนคร่ำครวญ ไม่ได้รับการดูแล ไม่ได้รับการเยียวยานะครับ อันนี้มันต้องโทษผู้ปกครองนะครับ มันต้องฟ้องผู้ปกครองที่ปล่อยปละละเลยลูกหลานของตนเอง ไม่ดูแลลูกหลานของตนเองนะครับ ออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนกับรถแข่งกันเสียงดังนะครับ สร้างความหวาดเสียวก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ พอเกิดอุบัติเหตุขึ้นจริงๆ ก็มาร้องคร่ำครวญ ลูกฉันเป็นคนดีนะครับ FC ทุกท่าน โดยล่าสุดทางค่ายโตเกียวมิวสิกก็ได้ออกมาประกาศ จะดำเนินการฟ้องร้องคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ที่ร่วมกันสร้างข่าวบิดเบือน ไม่ว่าจะเป็นสื่อทีวีออนไลน์ใดๆ ก็ตาม ช่องใดก็ตาม รวมทั้งผู้ปกครองเด็กนะครับ ขอปกป้องสิทธิ์ของตนเองในการดำเนินคดีฟ้องร้องนะครับ ทุกสื่อที่ตีข่าวบิดเบือนสร้างความเสียหายให้กับทางค่ายโตเกียวมิวสิก รวมทั้งแม่ของเด็กด้วยนะครับ FC ทุกท่าน โดยมีข้อความว่า ประกาศจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก วันที่ 24 มิถุนายน 2568 ตามที่มีการสื่อสารจากสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งสำนักข่าวออนไลน์ ที่ได้สื่อสารเกี่ยวกับเหตุการณ์ในเหตุรถชนกับรถตู้ ณ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับความสูญเสียออกไปเป็นวงกว้างนะครับ บริษัทโตเกียวมิวสิกจำกัดทราบข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และไม่ได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ดังกล่าว ปัจจุบันบริษัทรับทราบว่าเหตุดังกล่าวอยู่ระหว่างการดำเนินคดีในชั้นพนักงานสอบสวน สรุปสำนวน ทำความเห็นของพนักงานสอบสวน ปัจจุบันพนักงานสอบสวนยังไม่ได้ชี้ผลของคดีว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายประมาท ทั้งนี้บริษัทโตเกียวมิวสิกจำกัด ยึดถือตามดำเนินการฝ่ายกระบวนการยุติธรรม มาโดยตลอดและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกฝ่ายจะได้รับความยุติธรรมตามบริบทที่สมควรและเป็นเหตุเป็นผลต่อไป อย่างไรก็ตามหากมีข้อความส่วนใดที่อาจบ่งชี้ หรือแสดงให้ระบุตัวตนของบุคคลใด ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดา หรือนิติบุคคลย่อมเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนต่อกฎหมาย โดยเฉพาะข้อความที่บิดเบือนต่อข้อเท็จจริง และกระทบต่อชื่อเสียง ของบริษัทโตเกียวมิวสิกจำกัด หรือก้าวล่วงดุลพินิจในการพิจารณาของเจ้าหน้าที่ของรัฐ บริษัทโตเกียวมิวสิกขอสงวนสิทธิ์ที่จะดำเนินเป็นการตามกฎหมาย เพื่อรับรองหรือคุ้มครองตามสิทธิ์ที่ควรมีตามกฎหมายต่อไป กรรมการบริหารบริษัทโตเกียวมิวสิกนะครับ FC ทุกท่าน ประกาศฟ้องเป็นทางการแล้วนะครับ โดยเฉพาะผู้ปกครองเด็กนะครับ แม่ของเด็กนี่น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างสักคดีหนึ่งนะครับ ลูกหลานตนเองไม่ดูแลนะครับ ปล่อยปละละเลยให้ออกมาแข่งรถแข่งรากลางถนนนะครับ อายุก็ยังไม่ถึง 18 ปี พอเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาลูกเสียชีวิตก็มาร้องคร่ำครวญลูกฉันเป็นคนดี นะครับ ต้องเอาคดี ฟ้องร้องให้เป็นคดีตัวอย่าง ผู้ปกครองนี่สมควรนะครับ ที่จะต้องดูแลบุตรหลานของตนเอง ไม่ให้มาสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้สัญจรผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาถนน เป็นสนามแข่งรถนะครับ มันผิดต้องเอาผิดผู้ปกครองที่ไม่ดูแลบุตรหลานนะครับ เราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไร เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์แรกบอกว่าดำเนินคดีกลับทั้งแม่ทั้งสื่อไปเลยครับนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าใช่จ้าฟ้องให้เป็นตัวอย่างต่อไปจะได้คิดก่อนจะทำอะไรลงไปนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าใช่ค่ะเห็นด้วยอีสื่อพวกอ่านข่าวด้วยมึงอยู่วงการเดียวกันทำไมไม่ถามบอสก่อนนำเสนอหาแต่ยอดวิวบักอันหนึ่งกะอีอันหนึ่งอวยแต่แม่มึงพูนผู้ดีผู้เลิศสั่งคักนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเล่นให้หนักเลยค่ะทุกสำนักข่าวตัวต้นเหตุเล่นข่าวแต่ไม่มีมูลทำให้บอสบิ๊กและบริษัทเสียหายนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารวมถึงไอ้คนอ่านข่าวนี้ละยิ้มมุมปากด้วยถามกันก่อนก็ได้แหม พอมีข่าวนี้ซ้ำกันใหญ่เลยนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโดยเฉพาะสื่อต้นเรื่องสื่อแรกที่รับร้องเรียน และพาดหัวข่าวแรงมาก พวกนักข่าวก็อ่านข่าว ยิ้มมุมปาก ทั้งที่ยังไม่รู้ความจริง เล่นข่าวใหญ่เกินไปนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าใช่ค่ะ เราก็ดูนะ อ่านและยิ้มมุมปากแบบมั่นใจว่าสำนักฉันต้องดีต้องเลิศ ยอดดูยอดไลค์ยอดแชร์ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ายอดเยี่ยมค่ะ ผิดว่าไปตามผิด ไม่ใช่รถใหญ่ต้องผิดเสมอ เห็นฝ่ายคู่กรณีแล้ว ขวางหูขวางตามาก ลูกฉันเป็นคนดีนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงค่ะ ถ้าฉันเป็นคนดี ปล่อยมันออกมาทำไมเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในโพสต์นี้ของโตเกียวมิวสิคนะครับ FC ทุกท่าน